สิบเก้า นิ้ว เยอรมนี Export Rack ออกแบบมาให้มีความยืดหยุ่นในการใช้งาน สามารถถอดแยกประกอบเพื่อสามารถติดตั้งตู้ได้ในทุกพื้นที่ และปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการ การประกอบตู้ สิบเก้า นิ้วเยอรมนี Export Rack สามารถประกอบด้วยคนเพียงสองคนเท่านั้น เครื่องมือและอุปกรณ์ในการประกอบตู้มีดังนี้ หนึ่ง ไขควงแฉก สอง ตัว สอง ไขควงแบน สอง ตัว สาม ประแจปากตายเบอร์ ยี่สิบเจ็ด หนึ่ง ตัว สี่ ประแจแหวนตัวทีเบอร์ เจ็ด หนึ่ง ตัว ห้า ประแจแหวนตัวทีเบอร์ สิบ หนึ่ง ตัว หก ค้อนยาง หนึ่ง ตัว เจ็ด เหล็กฉาก หนึ่ง ตัว ขั้นตอนประกอบตู้แร็กสามารถประกอบได้ง่ายๆดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง การประกอบฐานตู้ เริ่มจากการนำล้อทั้งสี่มาติดเข้ากับฐานตู้โดยใช้สกรู แล้วขันให้แน่น จากนั้นนำขาตั้งทั้งสี่ชิ้นมาติดเข้ากับฐานตู้ โดยให้ขาตั้งสูงกว่าล้อเล็กน้อย เพื่อเวลาประกอบฐานจะได้มั่นคง ขั้นตอนที่สอง การประกอบโครงตู้ เริ่มจากนำโครงตู้ทั้งสองด้านมาวางบนฐานตู้ จากนั้นประกอบคานยึดด้านล่างตัว ซี เข้ากับลิ่มล็อกของโครงตู้ด้านล่างทั้งด้านซ้ายและขวา แล้วขันสกรูยึดกับฐานตู้ให้แน่น ขั้นตอนนี้จะต้องใส่แผ่นกราวที่จัดเตรียมไว้ในตำแหน่งเดียวกับคานยึดด้านล่างตัว ซี จากนั้นจึงใส่ฉากรับฝาข้าง ซึ่งซ้อนอยู่บนแผ่นกราวอีกที พร้อมติดตั้งสายกราวกับโครงตู้ ขันน็อตให้แน่นพอประมาณ ทั้งนี้เพื่อต้องปรับความสมดุลของตู้อีกครั้ง ข้อควรระวัง ในขั้นตอนนี้หากใส่คานยึดด้านล่างตัว ซี ผิด จะไม่สามารถใส่ฉากรับฝาข้างได้ จากนั้นนำคานยึดกลางตัว ซี ประกอบเข้ากับลิ่มล็อกช่วงกลางของโครงตู้ทั้งด้านซ้ายและขวา ขันน็อตให้แน่นพอประมาณ เมื่อประกอบคานยึดกลางตัว ซี เสร็จแล้ว จึงประกอบคานยึดด้านบนตัว ซี เข้ากับลิ่มล็อกด้านบนของโครงตู้ทั้งด้านซ้ายและขวา ขันน็อตให้แน่นพอประมาณ ขั้นตอนที่สาม การประกอบหลังคาตู้เข้ากับโครงตู้ นำหลังคาตู้ประกอบเข้ากับโครงตู้ โดยให้ด้านที่มีช่องระบายอากาศอยู่ด้านหลังของโครงตู้ จากนั้นขันสกรูให้แน่น ขั้นตอนที่สี่ การประกอบเสาในเข้ากับโครงตู้ นำเสาในทั้งสี่ชิ้นมาประกอบเข้ากับโครงตู้ โดยเริ่มจากการประกอบเสาหน้าก่อน วิธีสังเกตเสาหน้าจะมีสกรีนหมายเลขบอกอยู่ แล้วขันสกรูให้แน่นพอประมาณ จากนั้นประกอบเสาหลังแล้วขันสกรูให้แน่น ขั้นตอนนี้ต้องดันเสาให้ชิดมุมทั้งสี่ด้าน กรณีที่ไม่ชิดใช้ค้อนยางเคาะเบาๆ เพื่อให้เสาด้านในติดกับโครงตู้ได้สนิท จากนั้นตรวจเช็คความสมดุลของตู้ โดยใช้เหล็กฉากวัดระหว่างคานกลางกับโครงตู้ทั้งสองด้าน เมื่อปรับให้ได้ฉากแล้ว ขันสกรูให้แน่นทุกตัว ขั้นตอนที่ ห้า การประกอบประตูหน้าเข้ากับโครงตู้ ก่อนที่จะประกอบประตูหน้านำกุญแจจำนวนสองชิ้น ประกอบเข้ากับประตูหน้า จากนั้นใช้กุญแจลองไขเพื่อทดสอบประตูเพื่อให้เปิดปิดได้ ข้อสังเกต ขั้นตอนนี้ถ้าประกอบกุญแจถูกต้อง ลิ้นล็อกของกุญแจจะชี้ออกด้านข้างของประตู จากนั้นนำบานพับ พี วี ซี ติดเข้ากับประตูหน้าทั้งสามจุด เสร็จแล้วจึงประกอบชุดล็อกบานพับเข้ากับโครงตู้ทั้งสามจุดเช่นกัน จากนั้นยกประตูหน้าประกอบเข้ากับชุดล็อกบานพับ โดยใช้สลักสีขาวล็อกทั้งสามจุด ขั้นตอนที่ หก การประกอบประตูหลังเข้ากับโครงตู้ วิธีการประกอบประตูหลังเข้ากับโครงตู้ ประกอบเหมือนกับการประกอบประตูหน้าเข้ากับโครงตู้ ขั้นตอนที่ เจ็ด การประกอบฝาข้างเข้ากับโครงตู้ ก่อนที่จะประกอบฝาข้างนำสไลด์แลชสองชิ้น มาติดเข้ากับฝาข้าง โดยกดล็อกเข้าไป จากนั้นนำกุญแจประกอบเข้ากับฝาข้าง แล้วใช้กุญแจลองไขเพื่อทดสอบให้เปิดปิดได้ ข้อสังเกตสำหรับขั้นตอนนี้ ถ้าใส่กุญแจฝาข้างถูกต้อง ลิ้นล็อกกุญแจจะชี้ขึ้นด้านบน นำสายกราวประกอบเข้ากับฝาข้าง จากนั้นยกฝาข้างไปวางในตำแหน่งที่จะต่อกราวกับโครงตู้ เมื่อต่อสายกราวกับโครงตู้แล้ว จึงยกฝาข้างวางบนฉากรับฝาข้าง กดสไลด์แลชลง แล้วดันฝาข้างเข้าไปเบาๆ จนแนบตัวตู้ ขั้นตอนที่ แปด ขั้นตอนสุดท้าย การประกอบสายกราว นำสายกราวประกอบเข้ากับประตูตู้ทั้งสองด้าน โครงตู้กับประตูหน้า โครงตู้กับประตูหลัง รวมทั้งหมด สี่ จุด สำรวจความเรียบร้อยอีกครั้ง เป็นเสร็จขั้นตอนการประกอบตู้ สิบเก้า นิ้วเยอรมนี Export Rack คุณภาพส่งออก ราคาคนไทย